สวัสดีครับครูชื่อ ตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอย สอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในช่วงชั้นที่1ครับป.1 ป.2 ป.3
หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การดูแลตนเองเบื้องต้นนะครับ เมื่อเจ็บป่วยและบาดเจ็บนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง การเจ็บป่วยจากตาแดงนะครับ และการเจ็บป่วยจากอุจจาระร่วงนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้มถ.พ.4.1 เห็นคุณค่าและมีทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพ การดำรงสุขภาพ การป้องกันโรค และการสร้างเสริมสมรรถภาพ เพื่อสุขภาพ ตัวชี้วัดมถ.พ.4.1 ป.2/1/4 นะครับ อธิบายอาการและ วิธีป้องกันการเจ็บป่วย การบาดเจ็บ ที่อาจเกิดขึ้นมถ.พ.4.1 ป.2/5 การปฏิบัติตามคำแนะนำเมื่อมีอาการเจ็บป่วยและบาดเจ็บครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. ระบุสาเหตุอาการและการปฏิบัติตนและการป้องกันโรคตาแดงและการเจ็บป่วยจากอุจจาระร่วงได้ 2. เขียนแผนภาพเรื่องโรคตาแดงและการเจ็บป่วยจากอุจจาระร่วงได้ 1นะครับนักเรียนคิดว่าคนที่เจ็บป่วยจากตาแดงส่วนใหญ่นะครับเกิดมาจากสาเหตุใด และพบมากที่สุดในช่วงฤดูใดครับ 2. นักเรียนเคยเจ็บป่วยจากอุจจาระร่วงหรือไม่ครับและมาจากสาเหตุใด อาการการเจ็บป่วยจากตาแดงนะครับ ก็คือเราจะรู้สึกแสบตานะครับ คันตานะครับแล้วก็น้ำตาไหลนะครับเคืองตา แล้วก็ตาแฉะนะครับ การที่นักเรียนจะเริ่มคันตา นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนรู้สึกว่ามันระคายเคืองตานะครับ อย่างหนึ่งนะครับที่ครูอยากให้นักเรียนเนี่ย ปฏิบัติตนเลยนะครับ นักเรียนอย่าเอามือไปขยี้ตาตัวเองครับ ทนอีกนิดเดียวครับ นำพาตัวเองนะครับ ไปที่ก๊อกน้ำครับ หรือไปที่ มีแหล่งน้ำสะอาดนะครับ ให้นักเรียนใช้ น้ำสะอาดนะครับ ล้างตานะครับ กรอกตาให้ทั่วเลยนะครับ ตอนนั้นน่ะจะเป็น เบื้องต้นนะครับที่สามารถป้องกันได้นะครับ ก่อนที่นักเรียนจะ เป็นเขาเรียกว่าจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรที่จะเกี่ยวกับตา น่ะจะสามารถป้องกันได้ เบื้องต้นเลยนะครับ เพื่ออาจจะเป็นน้อยลงพูดง่ายๆครับ หรือว่าก็หายเลยครับ การป้องกันการเจ็บป่วยตาแดงอย่างที่ครูพูดไปแล้วนะครับ ก็ อย่างแรกไม่ควรให้ฝุ่นเข้าตานี้บางทีเราก็เผลอ ได้นะครับบางทีฝุ่นมาแล้วเราลืมหลับตาหรือหลับตาไม่ทันก็นั่นแหละครับระคายเคืองได้ ถ้าเกิดถ้าฝุ่นเข้าตานะครับ ให้ล้างตาด้วยน้ำสะอาดนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็อย่าขยี้ตานะครับ อันนี้ต้องเรียนต้องทนให้ได้ครับ อย่าเผลอขยี้เลย ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงปุ๊บอะไรเข้าตาก็แล้วแต่ให้ขยับขยับตาหลีตาไปครับแล้วหาน้ำสะอาด ล้างให้เร็วที่สุดครับ แล้วก็อย่าใช้ภาชนะร่วมกับผู้อื่นนะครับอันนี้เดี๋ยวมีคนส่งผ้าขนหนูภาชนะมาให้นะครับ ก็เอาใช้เลยอย่างเงี้ยครับบางทีไอ้คนที่ให้นักเรียนมาก็ลืมไปว่าอ้าวใช้ภาชนะผืนนี้ไปแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นการแพร่เชื้อโรคได้นะครับ แล้วก็อย่าให้แมลงหวี่ตอมที่ตานะครับ แมลงหวี่นะครับ มันจะเป็นแมลงตัวเล็กๆนะครับ มันชอบอยู่กันเป็นฝูงๆนะครับ บางทีนะครับ เราเห็นเป็นฝูงๆปั๊บเดียวนะครับ มันบินมาที่ตาเราแล้ว เนี่ยแหละครับ ให้นักเรียนหลีกหนีจากมันเลยนะครับ เมื่อเห็นบินเป็นฝูงๆนะครับ มันจะบินเงียบมากเลยนะครับ แต่นักเรียนเนี่ยสังเกตได้เพราะมันชอบบินเป็นฝูงๆนะครับ แต่บางทีที่มันดิ่งมาที่ตาเราเนี่ย บางทีก็มีไม่กี่ตัวหรอกครับ แต่ทีเนี้ย อยากให้นักเรียนน่ะระวังตัวแล้วก็เป็นคนตื่นตัวตรงนี้ครับ เห็นปุ๊บไม่ต้อง พูดง่ายๆว่าหลีกจากทางนั้นไปเลยครับนักเรียนจะได้ปลอดภัยนะครับ ทีนี้นะครับ มาดูนะครับสาเหตุจากการเจ็บป่วยจากอุจจาระร่วงนะครับ ก็คือเกิดจากการดื่มน้ำที่มีเชื้อโรคนะครับ หรืออาหารที่มีแมลงวันตอมนะครับ อาการการเจ็บป่วยจากอุจจาระร่วงนะครับ ก็คือมีอุจจาระนะครับ ตั้งแต่3ครั้งขึ้นไปนะครับ ต่อวันนะครับ แล้วก็ร่างกายก็จะขาดน้ำนะครับ หมดแรงและอ่อนเพลียนะครับ แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนด้วย ทรมานมากครับ อันนี้นะครับ เขาจะมี ถ้าเกิดถ้ารักษาตัวเองเบื้องต้นนะครับทำอะไรครับ ก็คือกินเกลือแร่นะครับ กินเกลือแร่นะครับ เพื่อให้ตัวร่างกายตัวเองเนี่ยไม่อ่อนเพลียจนเกินไปนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ น้ำเปล่านะครับ ก็จะเป็นการป้องกันได้เบื้องต้นนะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเป็น หรือก่อนที่เราจะอุจจาระร่วงเนี่ย เราก็มีวิธีป้องกันตัวเองอยู่แล้วครับ ก็คือเราเนี่ย กินอาหารที่สุกสะอาดนะครับ แล้วก็ล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้งนะครับ ดื่มน้ำที่สะอาดผ่านการกรองหรือดื่มน้ำที่ต้มสุกแล้วครับ นี่ก็ดีนะครับ เมื่อมีอุจจาระร่วงให้ดื่มน้ำผสม ผงน้ำตาลหรือเกลือแร่มากๆนะครับ ก็คือเพื่อทดแทนน้ำที่สูญเสียไปนะครับ ทรมานนะครับอุจจาระร่วงเนี่ยไม่อยากให้นักเรียนเป็นเลยนะครับ ถ้าไม่อยากเป็นเราก็ต้องปฏิบัติตามที่ครูพูดเนี่ยแหละครับ นี่นะครับมาดูนะครับว่า เกมนะครับช่วยหนูหาห้องน้ำหน่อยนะครับ หนูท้องเสียไม่ไหวแล้วนะครับ มาดูสิครับว่า จะใช้เส้นทางไหนดีนะครับ ไปสู่ห้องน้ำครับ ทีนี้ครูก็ มีทิศทางนำนับนี่พาไปห้องน้ำเลยครับ ถึงห้องน้ำแล้วครับ ผมมีคำถามมาถามนักเรียนนะครับ นักเรียนคิดว่า โรคตาแดงเนี่ยเป็นโรคติดต่อหรือไม่ครับอย่างไรครับ เดี๋ยวครูเฉลยเลยนะ โรคตาแดงนะครับเป็นโรคติดต่อนะครับ เพราะการคลุกคลีใกล้ชิดหรือสัมผัสกับ ผู้ป่วยโรคตาแดงนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดการติดต่อโรคนะครับ จากการสัมผัสน้ำตาและผู้ป่วยที่ติดมากับนิ้วมือและแพร่จากนิ้วมือมาติดที่ตานะครับ ก็คือพูดง่ายว่าอยู่ใกล้ๆมือนะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราลืมตัวนะครับ แล้วก็เผลอไปแตะนู่นแตะนี่อะไรแบบนี้ครับเผลอไปแตะตาใช่ไหมก็นะครับทำให้ติดกันได้ครับ นี่นะครับ มีบทสนทนานะครับเดี๋ยวนักเรียนลองดูตามไปกับครูนะครับว่า เราจะวิเคราะห์ยังไงดีครับ เย็นวันหนึ่งนะครับโต้งกับจ้อยกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ที่สนามกับเพื่อนๆนะครับ เมื่อโต้งรู้สึกหิวจึงชวน จ้อยนะครับ เดินไปซื้อขนมที่รถเข็นข้างสนามฟุตบอลนะครับ โต้งพูดว่าจ้อยซื้อขนมกินกันเถอะ จ้อยพูดอย่าซื้อเลยเห็นไหมแมลงวันตอมขนมเต็มไปหมดเลยโต้งบอกไม่เป็นไรหรอกเราอยากกิน เมื่อโต้งพูดจบก็ซื้อขนมกินอย่างอร่อยส่วนจ้อยไม่ยอมซื้อกินเพราะเห็นว่าขนมไม่สะอาดนะครับ เมื่อถึงเวลาค่ำขณะที่โต้งกับจ้อยกำลังดูโทรทัศน์โต้งก็มีอาการปวดท้องนะครับ เลยวิ่งไปห้องน้ำถ่ายอุจจาระ เหลวอยู่หลายครั้งนะครับจนรู้สึกอ่อนเพลียมาก มาดูกันนะครับว่า1นะครับโต้งป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ2นะครับโต้งมีอาการอย่างไรบ้างนะครับ3โต้งกินอะไรจึงป่วยนะครับ4นักเรียนจะแนะนำให้โต้งอย่างไรนะครับ ในการป้องกันโรคนี้ครับ ที่หนึ่งนะครับโต้งก็คืออุจจาระร่วงนะครับ อันที่สองนะครับ อาการนะครับก็คือถ่ายอุจจาระเหลวหลายครั้งนะครับปวดท้องและอ่อนเพลียนะครับ โต้งกินอะไรจึงป่วยครับกินขนมที่แมลงวันตอมครับ แล้วก็เราจะแนะนำโต้งอย่างไรครับก็คือควรกินอาหารที่สุกสะอาดและปราศจากแมลงวันตอมครับ เรื่องน่ารู้นะครับเก็บความรู้นะครับผงน้ำตาลเกลือแร่นะครับสามารถทำน้ำดื่มสามารถทำดื่มได้เองนะครับด้วยวิธีการง่ายๆครับคือใช้น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือป่นครึ่งช้อนชานะครับผสมกับต้มน้ำสุกนะครับ รอให้เย็นแล้วปริมาณ1ขวดนะครับประมาณ750 ซีซี 1ขวดนะครับแล้วเขย่าให้ละลายเข้ากันใช้ดื่มภายใน1วันเมื่อมีอาการของอุจจาระร่วงนะครับก็คือนะครับง่ายๆเลยใช้น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชานะครับถ้าได้สัดส่วนนี้แล้วนักเรียนก็จะสามารถ ใช้แทนนะครับ ใช้แทนผงเกลือแร่ได้ครับ สรุปนะครับ การเจ็บปวดจากตาแดงนะครับก็คือเกิดจากแมลงหวี่ตอมตานะครับมีอาการ เคืองตาและตาแฉะนะครับป้องกันโดยไม่ให้ภาชนะร่วมกับผู้อื่นแล้วก็อะไรครับ ป้องกันโดยการไม่อยู่ใกล้แมลงหวี่หรือหนีออกมาจากนั้นเลยแล้วก็คนที่เป็นโรคตาแดงแล้วเราก็ไม่ไปใกล้ๆเขานะครับ อย่าไปโดนอย่าไปสัมผัสนะครับส่วนการเจ็บป่วยจากอุจจาระร่วงก็คือเกิดจากการกินอาหารและดื่มน้ำที่มีเชื้อโรคนะครับ เราอาการอุจจาระร่วงเนี่ยก็คือถ่ายเหลวมากกว่า3ครั้ง ใน1วันนะครับ ป้องกันโดยการกินอาหารที่สุกสะอาดนะครับและล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้งนะครับเหล่านี้ที่ครูพูดทั้งหมดนะครับในการป้องกันตัวเองจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับแต่ครูก็ไม่เคยละเลยนะครับที่จะให้นักเรียนเนี่ย ป้องกันตัวเองใน ขณะนี้นะครับในเรื่องโควิด -19 เนี่ยครับอย่าละเลยเป็นอันขาดครับ หลักในการป้องกันตัวเองเนี่ยมันอยู่ใกล้มันอยู่ใช้หลักเดียวกัน หลายข้อเหมือนกันนะครับอย่างเช่นอะไรครับล้างมือบ่อยๆเห็นไหมก็ต้องเป็นประจำอยู่แล้วอย่าเผลอนะครับ อย่าเผลอแล้วก็อย่าเผลอขยี้ตาด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ